สวัสดีครับ ผมเบิ้มเดชพันธ์นามบุญสินพลจาก TorqueThailand Channel นะครับ วันนี้เรามีโอกาสมารีวิวเจ้ารถรุ่นล่าสุดจากทาง เอ็ม จี นะครับ กับรถที่อีกหนึ่งในกระแส ซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นนะครับ โดย เอ็ม จี เอารถตัวนี้ไว้เป็นกลุ่มรถพรีเมียมของทาง เอ็ม จี นะครับผม ซึ่งอยู่เหนือจาก แซด เอส นะครับผม โดยการดีไซน์และการออกแบบที่ค่อนข้างดูโดดเด่นและสะดุดตากว่าในรถที่เราเคยเห็นทั่วๆไปนะครับผม ด้วยการออกแบบตัวกันชนหน้านะครับผมที่มีมิติแล้วก็หน้าตาที่ดูโฉบเฉี่ยวแบบรถไฟฟ้านะครับผม แต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นรถไฮบริดได้อย่างครบครันนะครับผม โดยในตัวเจ้า เอ็ม จี VS HEV ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผม ถือว่ามีการออกแบบในส่วนของกันชนหน้า ซึ่งถือว่ามีหน้าตาที่ค่อนข้างดูโดดเด่น แล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ โดยในส่วนของตัวกันชนหน้านะครับผมมีความโดดเด่นมากนะครับ ด้วยการออกแบบตัวกันชนแบบ Electrified Matrix GrilleDesign นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบครั้งใหม่ของทาง เอ็ม จี นะครับผม ซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติเหมือนรถไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวกันชนหน้าเนี่ยถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะนึกว่าเป็นกันชนหน้าแบบที่ไม่สามารถระบายอากาศได้นะครับผมเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไป แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยในช่องที่เราเห็นเนี่ยเป็นการออกแบบเพื่อทำให้ผู้มองเห็นเนี่ยเหมือนรถไฟฟ้า แต่ความจริงแล้วมันยังสามารถระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่มีในเจ้า เอ็ม จี VS HEV คันนี้นะครับผม ซึ่งถือว่าตรงจุดนี้ทำออกแบบมาได้ดูสะดุดตา แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยยังมีมิติเหมือนรถไฟฟ้า อี วี นั่นเองนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างดูโดดเด่นเลยทีเดียว นอกจากนี้ในส่วนของไฟหน้านะครับผมมากับไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับผม แอล อี ดี นะครับผม Projector ซึ่งมีไฟ Daytime Running Light นะครับอยู่ด้านบนนี้ให้อีกด้วยนะครับผม ซึ่งด้วยการออกแบบเนี่ยทำให้รถดูมีความล้ำสมัยแล้วก็ดูเหมือนรถยนต์จากอนาคตนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับผมยังมีการเล่นเส้นสายสีฟ้านะครับผมเป็นครีบให้มิติที่ดูเหมือนรถไฟฟ้านั่นเองนะครับผมซึ่งถือเป็นความตั้งใจของทาง เอ็ม จี ที่ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติ แล้วก็ดูมีความเป็นรถที่มีความทันสมัยและแบบรถ อี วี นั่นเองนะครับผมในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับผมมีการดีไซน์ตัดสีเงินพร้อมกับค่าสีฟ้านะครับผมซึ่งเพิ่มมิติแล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดี ถือว่ามีการออกแบบมาได้ดูค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็ดูสะดุดตาทีเดียวสำหรับตัวหน้าตาของเจ้า เอ็ม จี VS HEV คันนี้นะครับ มาดูในส่วนด้านข้างของ เอ็ม จี VS HEV นะครับผมมีการออกแบบตามสไตล์รถ อี วี อย่างหมดจดนะครับผมด้วยการออกแบบตัวรถให้มีความเป็น เอส ยู วี ค่อนข้างสูงนะครับผมพร้อมกับล้อลายใหม่ Aero Wheel Cover นะครับผมซึ่งเป็นล้อที่ถูกออกแบบมาให้เพื่อลดการต้านลมนั่นเองนะครับตรงเป็นลายกังหันห้าก้านนะครับผมซึ่งมีการตัดดำบนสีเงินนะครับผมซึ่งให้เพิ่มความสปอร์ตได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับผมซึ่งถูกบรรจุลงในเจ้า VS HEV คันนี้นะครับนอกจากนี้นะครับในตัว ของเจ้า VS HEV นะครับผมจะมีสีทูโทนให้เลือกใช้ด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของหลังคานะครับจะเป็นหลังคาแบบ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่ในรถ เอ็ม จี แทบจะทุกรุ่นจะมีให้นะครับผมซึ่งใน MG VS HEV คันนี้ก็มีมาเช่นเดียวกันนะครับผมนอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้หนึ่งจุดเด่นที่มีในเจ้า MG VS HEV และก็หลาย ๆ รุ่นของทาง เอ็ม จี ซึ่งก็คือระบบ iSmart นะครับผมโดยระบบ iSmart เนี่ยสามารถมีระบบกุญแจ digital key นะครับผมคือการใช้มือถือในการเปิด รถแทนใช้ระบบกุญแจได้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งลูกเล่นแล้วก็หนึ่งเทคโนโลยีที่มีเจ้า เอ็ม จี ทุก ๆ รุ่นนะครับ ซึ่งถือว่าในจุดนี้ ก็ถือว่าอีกหนึ่งจุดโดดเด่นที่มีอยู่ในเจ้า MG VS HEV คันนี้เช่นเดียวกันครับผมมาดูในส่วนด้านหลังของ MG VS HEV นะครับผมโดยด้านหลังเนี่ยมีการออกแบบมาให้มีมิติค่อนข้างดูใกล้เคียงกับตัว แซด เอส นะครับผมโดยตัวของไฟท้ายนะครับผมมีการใช้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับผมซึ่งมีการออกแบบได้ดูสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับผมโดยในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับ มีการเล่นช่อง grille นะครับผมซึ่งทำให้ตัวกันชนหลังมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับผมก็มีมาให้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างของกันชนหลังนะครับผมก็ดูออกแบบด้วยการตัดสี two-tone นะครับให้ตัวรถมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผมถือว่ามีการออกแบบมาดูได้ลงตัวแล้วก็ดูเหมาะสมทีเดียวสำหรับเจ้า MG VS HEV คันนี้นะครับผมส่วนในฝาท้ายนะครับผมเป็นระบบ manual นะครับยังไม่มีระบบ ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะครับผม ซึ่งการเปิดปิดก็ยังคงต้องใช้แบบมือธรรมดานะครับผม และส่วนในห้องเก็บสัมภาระนะครับผมจะเป็นที่วางของแบตเตอรี่ตัวไฮบริดนะครับอยู่บริเวณด้านท้ายของรถนะครับผมโดยตัวนี้จะไม่มีล้ออะไหล่มาให้นะครับผมแต่จะมีชุดเติมลมยางปะยางมาให้แทนนะครับผมก็ถือว่ารถรุ่นใหม่ๆตอนนี้ส่วนมากก็จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วจะเป็นชุดเติมลมปะยางมาให้แทนซะส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งเจ้า MG VS HEV ก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้า MG VS HEV นะครับผมมากับเครื่องยนต์ขุมพลังเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมพร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับผมทำงานควบคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที นะครับผมซึ่งเป็นเกียร์ ระบบแปรผันนะครับผมไฟฟ้านะครับผมซึ่งทำให้การตอบสนองได้ตั้งแต่ตีนต้นยันรอบกลางนะทำได้ค่อนข้างอย่าง smooth แล้วแล้วก็น่าประทับใจยิ่งขึ้นนะครับด้วยการมีระบบไฮบริดหรือระบบมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยในเครื่องยนต์นะครับทำให้รถเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นกว่าอย่างตัว หนึ่งจุดห้า ธรรมดาอย่างแน่นอนครับในจุดนี้นะครับผมก็ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของทาง เอ็ม จี นะครับที่เอาเครื่องยนต์ไฮบริดมาใช้ในรถของทาง เอ็ม จี ในที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับผมซึ่งก็คงน่าจะประหยัดยิ่งขึ้นนะครับผมจากเดิมแน่นอนนะครับในจุดนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นที่มีในเจ้า MG VS HEV คันนี้นั่นเองนะครับผม
เรามาลองดูภายในของเจ้า New MG VS HEV คันนี้นะครับผมกับครั้งใหม่ของการออกแบบงานดีไซน์ของรถยนต์ไฮบริดนะครับผมซึ่งถือว่ามีการดีไซน์ที่ค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วรวมไปถึง material หรืองานประกอบนะครับผม รวมถึงชุดพลาสติกที่ใช้นะครับค่อนข้างดูมีระดับแล้วก็ดูมีราคามากยิ่งขึ้นซึ่งถือว่ามีการออกแบบมาได้ดูโดดเด่นแล้วก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากนะครับผมแม้จะไม่ค่อยมี soft touch มา ร่วมใช้มากนักนะครับผมมีเพียงแค่บริเวณตัวที่พักเท้าแขนกับตัว ตรงประตูนะครับผมซึ่งจะมีบางส่วนเท่านั้นนะครับที่จะมี soft touch มาให้นะครับส่วนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัสดุพื้นผิวแบบพลาสติกธรรมดานะครับผมแต่ด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างดูมีราคานะครับผมทำให้ตัวรถอ่ะดูดีขึ้นกว่าเดิมกว่าในหลายๆรุ่นของทาง เอ็ม จี ที่เราเคยเห็นมาก่อนนะครับผมโดยในเจ้า MG VS HEV คันนี้ถือว่าออกแบบภายในค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม ที่โดดเด่นที่สุดก็คงเป็นเรื่องของระบบหน้าจอนะครับผมขนาดใหญ่นะครับผมขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สอง ตัวนะครับผมซึ่งถือว่ามีขนาดเต็มหน้าจอแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆตอนนี้นะครับผมโดยหน้าจอแรกนะครับเป็นหน้าจอระบบปฏิบัติการของตัวรถนะครับผมซึ่งจะแสดงผลการทำงานของระบบไฮบริดนะครับรวมไปถึงระบบความเร็วแล้วก็รอบเครื่องยนต์นะครับผมนอกจากนี้ยังควบคุมผ่านตรงพวงมาลัยได้นะครับผมก็จะมีระบบในการโชว์เรื่องของเครื่องเสียงนะครับผมอ่าระบบเกี่ยวกับล็อกความเร็วก็ดีระบบเตือนระบบต่างๆเวลามี alert อะไรขึ้นมานะครับรวมไปถึงระบบโทรศัพท์นะครับผมก็จะแสดงผ่านหน้าจอตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมนอกจากนี้ในส่วนฝั่งตรงกลางนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นเดียวกันซึ่งเป็นระบบทัชสกรีนครับรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะครับผมซึ่งหน้าจอตัวนี้จะควบคุมในระบบการทำงานต่างๆของตัวรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบแผนที่ก็ดีระบบเพลงระบบแอร์นะครับผมรวมไปถึงวิทยุนะครับรวมถึง อ่าระบบรายละเอียดยิบย่อยนะครับผมโดยหน้าจอตัวนี้นะครับผมถือว่าตอบสนองค่อนข้างไวทีเดียวนะครับผมในการทำงานนะครับผมเราสามารถเข้ามาในโหมดต่างๆในหน้าจอได้ค่อนข้างฉับไวนะครับผมในการประมวลผลของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับผมในการสั่งงานนะครับผมจากนี้ในส่วนของคอนโซลนะครับผมยังมีการเล่นตัวพลาสติกเงาสีเทานะครับผมมาตัดกับบริเวณพลาสติกเดิมนะครับผมเพื่อเพิ่มมิติความหรูหราให้กับตัวรถได้อย่างดีนอกจากนี้นะครับบนชุดช่องแอร์นะครับผมก็จะมีการเล่นสีฟ้านะครับเข้ามา ร่วมด้วยในช่องกรอบแอร์นะครับเพื่อเพิ่มมิติแล้วก็สีสันให้กับตัวคอนโซลได้เป็นอย่างดีแล้วทำให้เรารู้ว่านี่คือรถไฮบริดนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ยังมี wireless charging มาให้อีกนะครับผมบริเวณด้านล่างนี้นะครับผมก็มีมาให้ในชุดหัวเกียร์นะครับผมก็จะมีการออกแบบดีไซน์ได้ค่อนข้างดู โดดเด่นทีเดียวนะครับผมใช้งานง่ายนะครับผมการเข้าเกียร์ก็ปกติเลยนะครับดึงขึ้นดึงลงธรรมดาไม่มีอะไร ดี เอ็น อาร์ นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดต้องการเข้า P ก็กดตรงกลางนี้นะครับผมมันก็จะเข้าสู่โหมด P ให้นะครับผมก็ถือว่า ทำออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ นอกจากนี้ในส่วนด้านล่างก็จะมี เบรกมือไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับผมในส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีปุ่มควบคุมการทำงานของรถนะครับผมไม่ว่าเป็นระบบ Idle Stop นะครับผมอยู่ให้ตรงนี้นะครับผมก็มีมาให้นะครับผม แล้วรวมถึงโหมดการเปลี่ยนโหมดนะครับผมโดยรถยนต์ VS HEV Hybrid คันนี้นะครับผมสามารถเลือกโหมดได้สามโหมดคือโหมด Eco นะครับผม ซึ่งจะแสดงผลอยู่ตรงหน้าจอบริเวณนี้นะครับผมจะมี Eco นะครับมี Sport นะครับผมแล้วก็มี Comfort นะครับผมซึ่งสามารถให้ผู้ขับขี่เลือกขับขี่ตามความต้องการของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบองศานะครับผมที่ปุ่มล่างนี้ครับผมคือจะแสดงมิติรอบรถเป็น สามร้อยหกสิบองศาซึ่งเราสามารถปรับ การทำงานของกล้องได้ผ่านตรง ด้านขวามือนี้นะครับผม รวมถึงตัว ลองให้เห็นเราถึงล้อด้วยนะครับผมว่าล้อทำงานอยู่ด้านไหนนะครับผม ก็มีมาให้เป็นทางเลือกนะครับผมถือว่าให้ความละเอียดแล้วก็ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะครับในกรณีเรา จอดในที่ริมฟุตบาทแล้วเราอาจจะไม่มองไม่เห็นว่าล้อเราหมุนทางไหนหรือเราชิดฟุตบาทแค่ไหนนะครับผมระบบตัวนี้ก็ช่วยได้ดีทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมก็มีการออกแบบมาให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูกระชับกระเฉงขึ้นนะครับด้วยการใช้พวงมาลัยแบบ D-shape นะครับผมที่เป็นตูดตัดตรงนี้ครับเพื่อเพิ่มสรีระให้กับผู้ขับขี่เวลานั่งแล้วก็พวงมาลัยจะไม่ติดขานะครับผมสำหรับคนตัวใหญ่ก็ดี ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าทำออกแบบมาได้อย่างดีนะครับซึ่งในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมสามารถปรับได้เพียงแค่สองทิศทางนะครับคือขึ้นกับลงเท่านั้นครับไม่สามารถดึงเข้าหาตัวหรือดึงหุบเข้าไปได้นะครับผมตรงจุดนี้อาอาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อด้อยที่เราเห็นในเจ้า MG VS HEV คันนี้ถ้าสามารถปรับดึงขึ้นหรือเดินหน้าถอยหลังได้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการปรับที่นั่งหรือสรีระของผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนอย่างอื่นก็คงไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะนะครับผมก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือด้านบน และที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือในตัว M New MG วี เอช และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในตัว MG VS HEV คันนี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของระบบ Panoramic Sunroof นะครับผมขนาดใหญ่ที่อยู่บน หลังคานะครับผมซึ่งเป็นหลังคากระจก ซึ่งมีความกว้างค่อนข้างมากนะครับผมซึ่งตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ในส่วนด้านหน้านะครับผมซึ่งควบคุมผ่านบริเวณเพดานด้านหน้านี้นะครับผมจะมีปุ่มให้เลือกใช้งานทำงานนะครับผมนอกจากนี้เรายังสามารถใช้ระบบเสียงคำสั่งเสียงได้นะครับผม จากตรงนี้นะครับ
อะไรคะ
เปิดหลังคา นี่ซึ่งเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่มีอยู่ใน เอ็ม จี หลาย ๆ รุ่นนะครับผมซึ่งถือว่าการทำงานเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการทำงานนะครับผมโดยใช้คำสั่งเสียงเนี่ยค่อนข้างแม่นยำพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถือว่าตรงจุดนี้ถือว่าอีกหนึ่งลูกเล่นที่มีในเจ้า New MG VS HEV คันนี้นะครับผมก็ถือว่ามาให้อย่างครบครัน ในส่วนของเบาะนะครับผมเป็นเบาะหนังพร้อมเดินตะเข็บสีขาวนะครับผมเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีนะครับผมในส่วนของที่นั่งแถวที่สองนะครับตอนหลังก็ถือว่าทำออกแบบมาได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับผมในจุดนี้แล้วก็มีการปรับเอียงของที่นั่งเบาะหลังนะครับพอสมควรเลยทีเดียวทำให้ผู้ขับขี่นั่งได้อย่างสะดวกสบายด้วยการที่ออกแบบของ New MG VS HEV เนี่ยทำให้ตัวพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางทีเดียวครับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เนี่ยก็ยังนั่งได้อย่างสบายนะครับผมโดยที่พื้นที่เหนือศีรษะยังเหลืออยู่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับคนตัวสูงอย่างผมนะครับถ้าเป็นคนที่สูงปกติเนี่ยก็ถือว่านั่งเหลือมีพื้นที่เหนือศีรษะเนี่ยค่อนข้างเหลือเฟือเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงในที่นั่งตอนหลังก็เดียวครับผมสำหรับคนตัวสูงๆเนี่ยก็สามารถนั่งได้อย่างสบายเลยทีเดียวนั่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นที่มีในเจ้า New MG VS HEV คันนี้นะครับนอกเหนือจากระบบความล้ำสมัยใน ออปชันต่างๆที่มีมาให้ไม่ว่าจะหน้าจอขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งสองจอนี้นะครับผมพร้อมระบบทัชสกรีนซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์และความโดดเด่นที่มีอยู่ในเจ้า MG VS HEV คันนี้นะครับผม
หลังจากที่เราได้มาลองดูรายละเอียดต่างๆของเจ้า MG VS HEV นะครับผมรถไฮบริดคันแรกจากทาง เอ็ม จี นะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าด้วยหน้าตาแล้วก็ออปชันที่มีมาให้เนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งถือว่าตลาดกลุ่ม บี เอส ยู วี นะครับผมไฮบริดนะครับค่อนข้างจะดุเดือดทีเดียวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งอย่าง Toyota Cross Honda เอช อาร์ วี รวมถึง Jolion คู่แข่งจากทาง Great Wall นะครับผมแล้วก็นิสสันคิกนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มรถที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดในตอนนี้นะครับผมเนื่องจากเทคโนโลยีความประหยัดน้ำมันนะครับผมซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภคนะครับผมซึ่งเราจะมารอดูการเปิดตัวจริงนะครับผมพร้อมกับราคาได้เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมนี้นะครับผมตามโชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศนะครับผมว่าจะสมกับการรอคอยกับราคาที่สามารถจะท้าทายคู่แข่งได้เพราะปกติแล้วเนี่ย เอ็ม จี จะเป็นอีกหนึ่งค่ายรถที่ทำราคารถได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สามารถทำให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมเขาคงต้องมารอดูนะครับว่าเจ้า MG VS HEV คันนี้นะครับผมจะสร้างความประทับใจและว้าวได้แค่ไหนนะครับผมซึ่งทาง เอ็ม จี ไม่น่าจะทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทีมงาน Talk Channel ด้วยครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะมีรถรุ่นใดให้เพื่อนๆได้ดูกันในคราวหน้านะครับไว้พบกันครับสวัสดีครับ